สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านกลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหวยนอยทีวีลาวสตาร์นอยกาชาดและนอยสามัคคีจากอาจารย์น็อตตี้พารวยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์น็อตตี้ที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันทุกวันค่ะ และขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาด การแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปตามดูแนวทางวันนี้กันเลยนะคะ และเรามาเริ่มกันที่ฮานอยทีวีนะคะ ประจำงวดวันที่ ยี่สิบ เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกสี่ ค่ะ ให้ฟันรูดหนึ่งเม็ดเดี่ยว หนึ่งหกหกหนึ่ง เจาะสองตัว หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก เจาะสามตัว หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเก้าเก้า และหนึ่งหกหนึ่งค่ะ และต่อมาก็เป็นลาวสตาร์นะคะ งวดวันที่ ยี่สิบ เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกสี่ ค่ะ ให้ฟันรูดศูนย์เม็ดเดี่ยว ศูนย์สี่สี่ศูนย์ เจาะสองตัว ศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์ห้า เจาะสามตัว ศูนย์สามแปด ศูนย์เก้าเจ็ด และศูนย์ห้าสาม และตัวนี้ก็เป็นฮานอยกาชาดนะคะ ให้ฟันรูดสองเม็ดเดี่ยว สองแปดแปดสอง เจาะสองตัว สองสาม สองหนึ่ง สองเก้า สองศูนย์ สองเจ็ด สองสี่ เจาะสามตัว สองแปดสี่ สองเก้าสี่ และสองห้าสี่ค่ะ และตัวนี้ก็เป็นฮานอยสามัคคีค่ะ ให้ฟันรูดหก เจาะสองตัว หกห้า หกเจ็ด หกเก้า หกสอง ห้าเก้า เจ็ดสอง เจาะสามตัว หกสามแปด หกหนึ่งศูนย์ และฮานอยพัฒนานะคะ ให้ฟันรูดเจ็ด เจาะสองตัว เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด สองหนึ่ง ศูนย์แปด และเจาะสามตัว สองหนึ่งสาม สองแปดสี่ ค่ะ แนวทางหวยจากอาจารย์น็อตตี้วันนี้นะคะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจตัวไหนก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อค่ะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์นะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านค่ะ และขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางหวยกับช่องมินนี่พารวยของเรานะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ